เอาละครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปถัดมานะครับ โซลาร์เซลล์งบน้อยนะครับ ค่อยๆทำนะครับ สำหรับตอนนี้เราก็พัฒนานะครับมาจนถึง จุดที่เราต้องใช้เจ้าตัว Inverter Hybrid Off Grid กันแล้วนะครับ ตอนนี้สินค้าก็เพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งมาถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็ พอดีว่าทำอย่างอื่นอยู่นะครับ ก็เลย ผ่านไป1ชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้เริ่มมาทำคลิปนะครับ แต่ กล่องที่มาเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียกว่าแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ แล้วดูว่า ข้างในเนี่ยเป็นยังไงนะครับ สเปคตัวนี้นะครับที่ผมสั่งมานะ ก็เป็น เจ้าตัว ของ LVTOPSUN นะครับ LVTOPSUN Inverter Hybrid Off Grid นะครับ 5,000 วัตต์นะครับ แต่ตามสเปคที่อยู่ใน หน้าเว็บของโรงงานผู้ผลิตจริงๆนะครับ จะอยู่ที่ 4,800 วัตต์ หรือ 4,800 วัตต์ หรือว่า 4,500 เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับในตัวสเปคจริงๆ แต่ตัวรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรุ่น 5,000 วัตต์นั่นเองนะครับ แต่ตัวจริงๆมันทำไม่ถึงนะครับ ไม่ถึง 5,000 นั้นต้องดูไปตามสเปคของโรงงานผู้ผลิตจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็คือโรงงานผู้ผลิตก็คือโรงงานตามที่ผมดูสเปคนะ แต่ว่าเอามาตีแบรนด์เป็นของ LVTOPSUN นะครับ สินค้าก็เพิ่งมาถึงผมก็ยังไม่ได้แกะอะไรเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอีกตัวหนึ่งของมันก็คือ ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะต่อขนานได้นะครับ คือขนานได้กรณีที่เราบอกว่าเจ้าตัว 5,000 วัตต์เนี่ยใช้ไฟไม่ไหวแล้วไฟมันน้อยไป แล้วเผื่อว่า อนาคตเนี่ยอาจจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถที่จะซื้อรุ่นนี้นะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ เอามาต่อพ่วงได้นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มกำลังของมันได้นะครับ จาก 5,000 วัตต์นะครับ ก็เป็น 10 กิโลวัตต์ 5,000 เป็น 10 กิโลวัตต์ก็คือ 10,000 วัตต์นั่นแหละครับ 5,000 วัตต์ 2 ตัวก็เป็น 10,000 วัตต์ใช่ไหมครับ แต่ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ต้องดูไปตามสเปคของมันจริงๆนะครับ ตัวนี้นี่ตามสเปคของโรงงานผู้ผลิตนะครับ เขาบอกว่ามอเตอร์เนี่ยรับได้อยู่ 4 แรงแต่นะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อใจนะครับ ไอ้4แรงเนี่ยสิ่งที่เราต้องคำนวณจริงๆนะครับ ก็คือต้องคำนวณวัตต์นะครับ ไอ้แรงของมอเตอร์ตามมาตรฐานของยุโรปที่เขาผลิตนะครับ กับแรง 1 แรง 2 แรง 3 แรงตามบ้านเราผลิต หรือว่าโรงงานที่ คุณภาพเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มาตรฐานตามยุโรปนะครับ ที่ผลิตเนี่ย การอัตราการกินกระแสก็ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปยึดถือแรงอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ ต้องไปยึดถือดูตาม วัตต์อย่างเดียวนะครับ ดูตามวัตต์ของมันว่ามันกินวัตต์เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น แต่แน่นอนครับเจ้าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมอเตอร์ ของ AC เนี่ยเวลาเปิดขึ้นมานะครับ มันไม่ได้กินเท่ากับตามสเปคแน่นอนครับ มันกินมากกว่าสเปคไปประมาณ 3-4 เท่านะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเท่าที่ดูรุ่นนี้เลยนะครับ เท่าที่ดูคนที่เขารีวิวมอเตอร์ 1 แรงนะครับ 1 แรงก็อยู่ประมาณ 700 700 กว่าวัตต์นะครับ สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ก็คือสตาร์ทได้โดยที่ตัวมันเนี่ยไม่ fail ไม่ error อะไรนะครับ ผมก็ดูหลายๆท่านที่เขาใช้เจ้าตัว Inverter Hybrid Off Grid ของ LVTOPSUN รุ่นนี้มาแล้วนะครับ ก็เห็นว่าสามารถใช้งานได้นะครับ โดยที่ตัวมันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร เรียกได้ว่า พูดง่ายๆว่าเหมือนกับตัวมัน peak มากกว่าตัวเองเนี่ยได้ถึง 2 เท่านะครับ ก็คืออยู่ประมาณ 10,000 วัตต์นะครับ สามารถ peak ได้ในตอนสตาร์ทนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาไปลากใช้เกินมากกว่า 5,000 วัตต์อยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ ตัวมันไม่ได้ support ขนาดนั้นนะครับ เพียงแต่รับการกระชากในตอนแรกเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้ ของก็ที่ก็เพิ่งมาถึงนะ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มแกะดูไปพร้อมกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็บันทึกไปด้วยเลยนะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ รับของจากไปรษณีย์เสร็จปุ๊บก็ มา เดี๋ยวตัดไอ กระดาษส่งนี้ออกก่อนนะครับ โอเค โอเคนะครับ แล้วก็ อืดลากหน่อยนึงนะครับ ชึบ ผมนั่งอยู่ด้านข้างนะ <laughs> โอเค เปิดขึ้นมาเริ่มเห็นข้างในแล้วนะครับ ก็แพ็คมา นะครับ มาเรียบร้อยนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะ ผมคง ตั้งกลับหัวกลับหาง ของเจ้าตัวอยู่นะครับ สิ่งแรกที่เราจะมีมาก็คือนี่เลยครับ ตัวคู่มือมันนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมก็ค่อยมาอธิบายนะครับ ทีละอย่างเลยว่า ตัวมันทำงานยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เราแค่มารีวิว unbox แล้วก็ test เล็กๆ น้อยๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นว่าตัวมันเนี่ยทำงานได้นะครับ หน้าตาของเจ้าตัว รุ่นนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตัวคู่มือนี้เป็นคู่มือมาจากโรงงานนะ แต่ว่าตัวแบรนด์เนี่ยแล้วแต่ว่าใครจะมาตีแบรนด์ทีหลังนะครับ แต่ถ้าดูในคู่มือนะครับจะเห็นนะครับ มันไม่มีแบรนด์นะ มันเป็นเปล่าๆนะครับ ตัวว่างเปล่า แล้วแต่ว่าใครจะ บริษัทไหนจะสั่งผลิตแล้วก็ตีแบรนด์นะครับ นี้ตัวนี้เป็นเหมือนกับ checklist นะครับเขาเรียกว่าเรียกง่ายๆว่า checklist นะ checklist ว่าเขา ไอ้เจ้าเครื่อง inverter Hybrid Off Grid ตัวนี้เนี่ยเขาได้ทดสอบอะไรแล้วบ้างนะครับ ถ้าผมอ่านตอนนี้เนี่ยแบบง่ายๆเลยนะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ แต่ก็คือมีการ checklist ว่าผ่าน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 อะไรมาบ้าง แล้วก็ติดเจ้าตัว Serial Code นะครับ ที่ตรงกับรุ่นนี้นะครับ ตรงกันเลยนะกับตัวเครื่อง ตรงกันไหมเนี่ยผมยังไม่ได้เช็คนะ แต่ผมเดาว่าคงจะตรงกันนะครับ เป็น serial เดียวกันนะ กับใบเหมือนกับใบ test นะครับ ใบ checklist ตัวนี้นะครับ เขาก็เป็นการเช็คเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับว่าทำงานดีแค่ไหนนะครับแล้วก็อย่างนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สามารถที่จะต่อพ่วงได้ถึง 6 ตัวนะต่อขนานนะครับ ต่อขนานไม่ใช่ต่อพ่วง ต่อขนานได้ถึง 6 ตัวนะครับ นั่นหมายความว่า ได้สูงสุดถึง 30 กิโลวัตต์นะครับ 5 6 5 กิโลวัตต์คูณ 6 ก็ 30 นะครับ 30 กิโลวัตต์ก็ 30,000 วัตต์นะครับ สามารถเอาไปต่อพ่วงกันได้ถึง 6 ตัวนะครับ ก็ได้ 30,000 กิโลวัตต์นะ พูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเค ไปต่อนะครับ ตัวซอง manual ซองคู่มือนะครับ ก็จะมีแถม ตัวขั้วน็อตนะครับ แล้วก็ขั้ว สำหรับย้ำ หางปลานะครับ เป็นหางปลาแบบย้ำสายแบตเตอรี่เข้ากับเจ้าตัว Inverter Hybrid Off Grid ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ดูกันนะครับว่ามันมีอะไร เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะ วางไว้ด้านข้างก่อน สิ่งที่มาอย่างก็คือนี่นะครับ สายสื่อสารนะครับ สายสื่อสารเนี่ยมันจะน่าจะมีเฉพาะรุ่นที่สามารถที่จะต่อขนานกันได้นะครับ ก็คือเป็นสาย เหมือนสายถ้าผมดูงี้นะเหมือนสาย VGA มากเลยนะครับ แต่ว่าในเนี้ยเขาเขียนว่าเป็นสาย RS น่าจะเป็น RS 485 นะครับนี่นะครับ เขียนไว้ตรงนี้นะครับเป็น RS 485 นะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานการสื่อสารอย่างหนึ่งนะครับ มันก็มี 232 485 แล้วก็ 422 นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาใช้อะไรแต่เนี้ยเขาบอกว่าเป็น RS 485อ่ะ485 ก็ 485 นะครับ ดูตอนแรกอ่ะนึกว่าเป็นสายไฟปลั๊กไฟนะครับ ก็เลยงงๆอยู่นะครับ โอเค เอาผมวางไว้ด้านข้างก่อนนะครับ ทีนี้มาดูเจ้าตัวพระเอกของเรานะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ ก็แพ็คมาค่อนข้างจะดีนะครับอลองมายกดูนะ เมื่อกี้ยกมาก็ถามว่าหนักไหม ก็ไม่ได้หนักเท่าไหร่สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยเป็น อินเวอร์เตอร์แบบ HiVolte นะครับอินเวอร์เตอร์แบบ HiVolte แต่คุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถที่จะ ทนแรงกระชากได้ดีนะครับ ทนแรงกระชากได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ สายอีกเส้นหนึ่งนะครับที่ติดมานี่ผมก็เพิ่งเห็นนะข้างนี้มีหรือเปล่า ข้างนี้ไม่มีนะครับโอเคสายอีกเส้นที่ติดมาก็เป็นสายอันนี้นะครับ นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายอะไรนะ เดี๋ยวต้องไปดูในคู่มือมันอีกครั้งนะครับว่าสายนี้เป็นสายอะไรเดี๋ยวเราเปิดดูคู่มือแล้วกันมี warranty card มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะส่งไปที่โรงงานเขาหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวค่อยถามทางร้านที่จำหน่ายมาอีกทีนะครับว่าจะยังไงนะ นี่นะครับดูในรูปเห็นไหมครับนี่ มันสามารถต่อขนานกันได้นะครับ ส่วนไอ้สายเส้นนี้คือสายอะไรนะครับนี่น่าจะเป็นอันนี้นะครับ Current Share Detection Line อ๋อ ก็น่าจะเป็นสาย control เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นสาย control เหมือนกัน control การต่อขนานกันนะครับ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็น current share detection นะครับ เดี๋ยวเรายกเจ้าตัวพระเอกของเราขึ้นมานะครับ เอาลังไปไกลๆเลยนะครับ นี่นะครับ คือ เอานี้ออกก่อนนะครับ นี่คือตัวมันนะครับ ตัวหลักของมัน นี่นะครับ ก็ไอสายตัวเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเสียบตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับ เป็นสายเหมือนกับตรวจเช็คค่ากระแสเป็นการแชร์กระแสกันนะครับว่า ทุกตัวเนี่ยควรจะแชร์กระแสด้วยกันนะ ถ้าดูด้านหลังนะครับเป็นถ้าเป็นเจ้าตัวที่สามารถที่จะต่อขนานกันได้นะครับจะต้องมีช่องพวกนี้อยู่นะครับ ส่วนรุ่นที่ต่อกันไม่ได้เนี่ยแถวนี้ทั้งแถวเลยนะครับไม่มีนะครับมันจะว่างๆโดนหรือโดนปิดไปเลยนะครับ แล้วแต่ว่าจะยังไงนะ ตัวมันก็สวิตช์ on off อยู่ตรงนี้นะครับมี ground มี RS485 นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ RS4851 อันนี้เป็นสายเหมือนสายคอมนะครับ UTP แล้วก็มี USB อันนี้ไว้ต่อกับพวกคอมพิวเตอร์หรือว่า เป็นอุปกรณ์ที่เขาเรียกอะไรเป็นตัวต่อกับ Wi-Fi นะครับคือ ดูค่ามันผ่านแอปผ่านมือถืออีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการมอนิเตอร์ค่าผ่านมือถือ อันนี้เนี่ยผมคง ยังไม่ได้ใช้ก่อนนะครับในช่วงนี้แค่ดูจากตรงนี้ก็พอก่อนนะครับคอยมอนิเตอร์มันอยู่ตรงนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวคงค่อยใช้งานไปสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวก็ดูว่ามันโอเคแล้วตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วที่เหลือผมก็ค่อย มา จัดทำพวกอุปกรณ์นะครับสำหรับจัดเก็บค่าทุกอย่างนะครับลงใน มือถือเครื่องเดียวดีกว่า นะครับมือถือเครื่องเดียวหรือแอปเดียวไปเลยนะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้วุ่นวายไปเปิดแอปนู้นแอปนี้จากดูค่านั้นก็ต้องไปเปิดอีกแอปอยากดูอีกตัวต้องไปเปิดอีกแอปนี้วุ่นวาย วุ่นวายนะครับพอสรุปค่าสรุปไม่ได้รวมกันไม่ได้ต้องเอามารวม manual เอง ครับ จริงๆอาจจะทำหรือไม่ทำเนี่ยก็แล้วแต่นะครับอ่ะนี่เป็นรุ่น ชื่อรุ่นก็ตามนี้นะครับไม่ใช่ชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อชื่อแบรนด์นะครับ LVTOPSUN นะครับ ของ LVTOPSUN เดี๋ยวลองแกะ มันออกมาดูเลยนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ต่อไฟก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเทสไฟกันอีกทีนะครับ ผมเอา โฟมมาวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ วางตัวมันลงไว้บนโฟมนะครับ จับต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถุงเนี่ยมันค่อนข้างจะลื่นนะ พอมาเจอกับสีแบบนี้ลื่น โอเคนะครับ เราแกะถุงออกหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราลองมาดูสเปค ด้านข้างกันก่อนนะครับโอ้โห ถ้าดูตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าหนักนะ ดูสเปค ดูยังไงดี นะครับ เดี๋ยวผมปลดกล้องออกจากฐานนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะไปจ่อใกล้ๆได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัว model name นะครับดูสังเกตที่ตัว model name นะครับ model name ที่สามารถที่จะต่อขนานได้ต้องลงท้ายด้วย415นะครับ ลงท้ายด้วย415ส่วนที่ลงท้ายด้วยอย่างอื่นเนี่ยมันต่อขนาน ไม่ได้นะครับต่อพ่วงตอนหลังไม่ได้ครับตัวนี้เป็น color ก็เป็นสีของตัวถังนะ Black and White นะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวบอกว่า ผมโฟกัสหน้าจอหน่อย โอเค ตัวต่อไปเป็นตัวบอกว่าการทำงานนะครับ operating temperature range นะครับก็คือ มันทำงานได้ตั้งแต่ลบ10 องศานะครับถึง55 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ IP grade ก็คือเป็นการกันน้ำนะครับหมายความว่าเป็นอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยกันน้ำได้แค่ไหนนะครับ ก็กันน้ำอยู่ที่ IP 20นะครับ IP 20ก็คือไม่ได้กันน้ำอะไรนะ <laughs> ระวังให้ดีกันแล้วกันเรื่องน้ำนะครับ Safety Class Safety Class นี่ก็เป็นเหมือนกับคลาสของความปลอดภัยนะครับอยู่ในคลาสไหนนะครับ Max Parallel นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้เลย Max Parallel มันจะบอกว่าขนานได้ถึง 6 ตัวนะ Parallel คือการขนานนะ Max ค่าสูงสุดนะครับ สูงสุดในการขนานคือ 6 ตัว AC output ก็คือที่มันจ่ายไฟออกไปได้นะครับ ได้ถึงกี่วัตต์นะครับ AC อย่าง Rated Power นะครับ ก็อยู่ในช่วง 5,000 วัตต์ 5,000 VA หรือ 5,000 วัตต์นะครับ แล้วก็ voltage นะครับ voltage แรงดันขาออกก็จะอยู่ที่ 230 โวลต์นะครับ บวกลบ 5% นะครับ แล้วก็ Rated Current นะครับ ก็ Current จะกระแสขาออกเนี่ยจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 21.8 แอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ Input นะครับ แบตเตอรี่ขาเข้านะครับ voltage แรงดันขาเข้าเนี่ยตั้งแต่ 40 จนถึง 60 โวลต์นะครับ 40 ถึง 60 โวลต์ แต่ขาไอตัวที่จะใช้นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยแรงดันขาเข้าเขาตั้งไว้ที่ 48 โวลต์นะครับ voltage range ก็คือ voltage ที่รับได้นะครับ แต่ตัวที่แนะนำเลยก็คือควรจะเป็น 48 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่นะครับควรเป็น 48 ทีนี้มาดูค่ากลุ่มถัดมานะครับ เป็นบอกว่าเป็น AC input นะครับ AC input ไฟขาเข้านี่เองไฟก็คือไฟจากการไฟฟ้าที่จะเข้านะครับ ควรจะอยู่ที่ voltage range นะครับ คือแรงดันขาเข้าควรจะอยู่ที่ 170 ถึง 280 โวลต์ AC นะครับ แล้วก็ความถี่ของไฟขาเข้าก็คือควรจะอยู่ที่ 50 หรือ 60 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็กรณีที่ไม่มีแผงนะครับ กรณีที่กลางคืนแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าไม่มีไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟแบตเตอรี่ก็หมดแล้วนะครับ ไฟ AC จากการไฟฟ้าเนี่ยแทบจะต้องบายพาสให้ระบบ 100%นะครับ ก็มันก็จะบอกว่าสูงสุดอยู่ที่ 40 แอมป์นะครับ มันจะบายพาสไปได้ที่ 40 แอมป์นะ แล้วก็ AC charge นะครับ ก็คือกระแสสำหรับการชาร์จเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ มี 60 แอมป์นะ คือการชาร์จกรณีที่เราต้องการให้ไฟจากบ้านเนี่ยครับเดี๋ยวผมขยับท่านั่งหน่อย เมื่อยนะครับ นั่งยองๆนานๆ โฟกัสให้ใหม่นิดนึงนะครับ มือสั่นสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าใช้มือถือนะครับ ไม่ได้ถือกล้องนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือ มือก็เลยถือนะครับ Max AC Charge Current Max AC Charge Current นะครับ ก็คือกระแสสูงสุดที่มันจะชาร์จเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จสูงสุดที่ 60 แอมป์นะครับ มาตัวต่อไปนะครับเป็นกลุ่ม PV input นะครับ ก็คือเป็น อะไรอะ ชุดแรงดัน จากโซลาร์เซลล์นะครับชุดไฟจากโซลาร์เซลล์ที่จะเข้าเจ้าเครื่องนี้นะครับสเปคของมันนะครับบอกไว้ที่ max นะครับสูงสุดอยู่ที่ 4,400 วัตต์นะครับ แล้วก็ กรณีที่ Open Voltage นะครับกรณีที่เครื่องไม่ได้ดึงไฟอะไรไปใช้นะครับก็จะมี ไฟเหมือนกับเป็นการ ไฟของแผงที่ไม่มีการต่อโหลดใดๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ที่145กรณีนี้ใช้กับกรณีที่ เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะครับแล้วผลปรากฏว่า ไฟภายในบ้านคือไฟที่ออกจากเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ที่มาใช้ในบ้านเนี่ยไม่มีเลยครับพอไม่มีแล้วเนี่ย ตัวระบบของมันเนี่ยก็ไม่ได้ไปดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์หรือไม่ได้ดึงไฟจากแบตเตอรี่หรือไม่ได้ดึงไฟจากการไฟฟ้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นไฟที่เข้ามารออยู่โดยที่ไม่มีการดึงโหลดไปใช้เนี่ยมันก็คือสูงสุดอยู่ที่145 โวลต์นะครับมันก็ อันนี้เราดูตามสเปคของเจ้าตัวแผงได้นะว่าเวลา Open Circuit ก็คือไม่ได้เอาแผงมาต่อโหลดใดๆเนี่ยแรงดันมันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็เอามารวมแล้วก็เช็คจากตรงนี้ได้นะครับ ว่า มันจะเกินหรือเปล่านะถ้าเกินก็ อย่าหาทำนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเอานะครับ ต่อไปนะครับเป็นตัว MPPT Input Voltage Range นะครับ MPPT Input Voltage Range ก็คือไฟที่ เข้าไฟที่จะเข้าไปชาร์จนะครับน่าจะเป็นไฟที่เข้าไปชาร์จอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจดีกว่าเพราะผมไม่รู้ว่า เขาจะเอาไฟตรงนี้ไปใช้อะไรนะแต่เขาพูดประมาณว่า ไฟ MPPT Input Voltage Range นะครับก็คือเป็นช่วง ของไฟสำหรับ MPPT นะครับ ไม่แน่ใจว่าชาร์จหรือเปล่านะ อยู่ที่ 60 ถึง 115 โวลต์นะครับอาจจะเป็นไฟ จาก PV แล้วก็เอามาแปลงเป็น MPPT เอามาจัดการด้วยระบบ MPPT นะครับก่อนที่จะเข้าเจ้าตัว Hybrid Inverter หรือ เป็นตัวปรับระดับไฟนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับบรรทัดต่อไป Max Input Current นะครับก็คือกระแสสูงสุดที่ไหลเข้ามาในตัวมันนะครับได้สูงสุด จากแผงไหลเข้ามานะครับได้สูงสุด 50 แอมป์นะครับนี่ มาดู PV output นะครับ PV output จะอยู่ที่ PV ก็คือแผงนะครับ แผง Output จะอยู่ที่ 4,200 วัตต์ แล้วก็ Max Charger Current นะครับ Max Charge Current คือกระแสชาร์จสูงสุดจะอยู่ที่ 80 แอมป์นะครับสำหรับ PV ที่จะเข้ามานะครับ ทีนี้ตัว Serial Code ตัวนี้เนี่ย ก็ตามนี้นะครับ Serial Code เนี่ยผมต้องบังไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมต้องใช้กับแอปของเขานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปสแกนปุ๊บมันจะอาจจะใช้ไม่ได้นะเหมือนเดิมครับ อย่างอื่นก็ Made in China นะครับ นี่ This Product กลับมาดูด้านหน้าต่อนะครับ ก่อนจะกลับมาดูด้านหน้าเนี่ยผมพลิกเครื่องนอนเหมือนเดิมก่อน โอ้โห ก็หนักใช้ได้อยู่นะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนกับ อ๋อ มันมีพลาสติก หุ้มมาอยู่นะครับ มีพลาสติกเคลือบมาเพื่อกันรอยนะ นี่นะครับ เป็นพลาสติกกันรอย ผมยังไม่แกะก่อนนะ ไว้ก่อน เดี๋ยวจะ test อย่างอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะ เดี๋ยว เปิดฝาดูกันนะครับ เขาจะให้เปิดฝาเพื่อที่เราจะต่อสายอยู่แล้ว ถ้าเราไม่เปิดฝาเนี่ยสายก็ต่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเปิดฝา ด้านล่างดูกันนะครับ เวลาเราจะต่อสายเข้าไปในตัวเครื่องนะครับ เราต้องเปิดฝาตรงนี้ออกนะครับ ฝาตรงนี้ที่จะเปิดออกเนี่ยมันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ1ตัว ฝั่งนี้ก็ด้วยนะครับ อย่างละตัวเราก็ถอดน็อตนะครับ ใช้ไขควงถอด น็อตมาได้เลยนะครับ ถอดเรียบร้อยนะหนึ่งข้างหนึ่งแล้วนะครับ นี้ก็มาถอดอีกข้างหนึ่งนะครับ โอ้ยแน่นมากนะครับ เดี๋ยวไปหาไขควงตัวอื่น โอเคนะครับ ตัวนี้น่าจะใช้ได้ ก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะครับ โอเคขันได้แล้วนะครับ ออกแล้ว ถอดออกแล้วเราก็ยกออกมาได้เลยนะครับนี่ฝามันก็ยกออกมานะครับตัวน็อตเราก็เก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้งไปนะครับใช้ได้ยังต้องใช้อยู่นะครับ นี่จะเห็นไหมครับตรงนี้เป็น ไฟจาก PV เข้ามานะครับนี่ถ้าใครเคย ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ จะหายสงสัยนะครับว่าทำไม เฮ้ยทำไมเจ้าตัวนี้ตั้ง 5,000 วัตต์เนี่ยทำไมใช้สายเล็กจังนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าทำไมอินเวอร์เตอร์ ตัววัตต์สูงๆถึงต้องใช้แรงดันสูงขึ้นมานะครับนี่นะครับ สายก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าแรงดันมันสูงขึ้นมานะครับกระแสมันก็ ลดลงนะครับ ส่วนที่จะต่อ แบตเตอรี่นะครับนี่อยู่ข้างในมองเห็นกันไหมเอ่ย นะครับเดี๋ยวผมลด ขาตั้งกล้องให้มันต่ำลงมาอีกหน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้ เห็นชัดหน่อย โอเคนะครับ นี่นะครับเห็นไหมเอ่ยนี่ข้างในนะครับเป็นที่ต่อแบตเตอรี่นะครับ ข้างในต่อแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นนี่นะครับ AC input ก็คือไฟจากการไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เป็น AC output ก็คือไฟขาออกนะครับเพื่อที่จะออกไป ใช้ในบ้านเรานะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อระบบไฟเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมา รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มัน เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวภายใน วันสองวันนี้แล้วครับก็ต่อไฟให้ ต่อระบบไฟของมันให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็รีวิวให้ดูนะครับ รีวิวการใช้งานเลยนะครับการใช้งานการตั้งค่าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การ unbox นะครับ unbox review เจ้าตัว LVTOPSUN นี้ยังไม่ได้ test นะครับยังไม่ได้ test ใช้งานเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใช้งานได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับ ที่รับชมกันมานะครับแล้วก็ท่านผู้ที่ติดตาม channel ผมเรื่อยๆ channel ผมนะครับก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโซลาร์เซลล์งบน้อยนะครับค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดนะครับ มีเท่าไหร่ค่อยๆเพิ่มไปนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นที่ กำลังมองอยู่นะครับว่าเอ๊ะเราจะเริ่มโซลาร์เซลล์กันยังไงดีงบเราก็น้อยเราไม่มีเงินก้อนที่จะไปลงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ